คนต่อไปเชิญครับ ถ้า Google เป็นแค่ชายคนนึงล่ะ สวัสดีครับพี่ชายครับผมมีอะไรให้ช่วยทำไมกลางวันต้องมีแสงด้วยล่ะเดี๋ยวนะนี่คือคำถามใช่ไหมแล้วทำไมตอนกลางคืนถึงไม่มีแสงล่ะผมว่าคุณถามคำถามที่มันค่อนข้างจะตลก
วิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้องอ่ะ
โอ้ตอบยากนะเนี่ยวิธีการบอกพ่อท้องใช่ไหมเจนนิเฟอร์อ้าวทำไมคนเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกอะอยากบินน่ะแกมันโง่ชัดๆเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่กันแน่คำว่าเกมเวลาเขียนภาษาไทยมีสอเสือการันหรือไม่มีไม่มีสอเสือการันเย้ฉันตอบถูก ทรงผมตลกตลกไงพอหนุ่มจะค้นหาคำว่าอะไรล่ะ
แอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาครับ
ทำไมต้องจ่ายภาษี
รูปภาพอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ได้เลยค่ะ กำลังค้นหารูปภาพสปาเก็ตตี้
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลยดูเหมือนว่าเราจะหาคำว่าชิกตุดเฟรปุดชิกตุดตุ๊ดตุ๊ดไม่เจอนะ
ข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกม
ข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีอยู่นิดหน่อยนะ
ฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆ
อย่าเพิ่งนั่นนะเดี๋ยวแม่มานะ
มึงเอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอค้นหาตะขบหมายถึงเล็บขบใช่ไหมไม่ใช่ตะขบน่ะอ๋อผลไม้เงินภาษีรัฐบาลเอาไปทำอะไรวิธีมุดเว็บไปดูเว็บโป้น่ะตามผมมา Google ผมเอง google.com ก็ผมนี่แหละเว็บไซต์ Google นะ ทาดาเจอสักทีค้นหาเว็บโป๊จะเอาเว็บไหนดีล่ะเปิดมันทุกเว็บเลยโอ้โหเอาจริงดิ
รูปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่ะ
ขอรูปสปาเก็ตตี้เพิ่มอีกขอรูปสปาเก็ตตี้เพิ่มอีก
ก็เขาบอกอยู่ว่าเอารูปเขาใหญ่ประยุทธ์จันทร์อังคารใช่ไหมไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอผมไม่เล่นมุกนี้
ขอโทษด้วยเราหาสปาเก็ตตี้ให้คุณไม่ได้
ก็เจอฉันอยากจะได้กิตตี้ขึ้นไปได้
เสร็จสักทีเล่นซะตัวซีดหมดเลยลบประวัติการค้นหาทั้งหมด